ไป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 
เราจะไปลงปุ๋ยกันใช่ไหม
ครั้งนี้เราจะไปลงปุ๋ยแห่งชาตินะครับไม่ใช่ลงปุ๋ยของชีวิตแต่ว่าเราก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดนะเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นยามเย็นนะประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆเนี่ย แดดมันกำลังพอดีพอดีเหมาะกับการที่เราทำงานอย่างมากเลยทีเดียว
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ริมมูลแล้วค่ะ ในวันนี้นะคะเป็นวันที่ 8 มกราคม 2567 ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับหนูสตางค์ค่ะ และข้างหลังของหนูนะคะ ก็มีภาพการทำงานของทั้งบวรศีรษะแล้วก็บวรราชธานีอโศกนะคะ เพื่อมาปลูกแตงโม แตงกวาแล้วก็แตงไทยค่ะ นี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศการทำงานนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็กำลังจะใส่ปุ๋ยในแปลงอยู่ค่ะ เพราะว่าจะได้บำรุงดินให้พร้อมกับการปลูกในวันนี้ค่ะ ในวันนี้ก็มีนักเรียนสัมมาสิกขาศีรษะอโศกและนักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกมาช่วยกันนะคะ เป็นงานภาคบ่ายค่ะที่ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนมากแต่ว่านักเรียนทุกคนก็ดูเต็มที่มากเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นแปลงที่เรากำลังจะปลูกกัน แล้วก็นี่นะคะน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆของเราเนี่ยกำลังจะเทปุ๋ยกันอยู่เลยค่ะ นี่นะคะก็ ทุกคนคงจะเหนื่อยละค่ะ แต่ว่าทุกคนก็ทำเพื่อผลงานของพวกเรานะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็มาช่วยกันแล้วเราก็เป็นนักเรียนสัมมาสิกขาเหมือนกัน ถือว่าเป็นอะไรที่มีคุณค่าแล้วก็งานที่เราทำไปเนี่ยถึงแม้มันอาจจะดูเป็นการใช้แรง แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็ทำเพื่อผลผลิตของเราเท่านั้นแหละค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปหาคนสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ แต่ว่าระหว่างที่หาคนสัมภาษณ์เนี่ยก็รู้สึกว่า <laughs> แตงไทยแตงโมแล้วก็แตงกวาที่เขาปลูกนะคะ ก็จะเป็นผลผลิตให้กับทุกๆบวรเลยค่ะ เพราะว่า มันก็จะเริ่มเตรียมงานตลาดอาริยะเพื่อฟ้าดินนะคะ ก็คงจะมีผลผลิตให้ทุกๆ คนได้รับประทานกันได้กินกันนะคะ เรา ไปหาคนสัมภาษณ์ดีกว่าค่ะไป อ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวสัมภาษณ์น้องคนนี้ก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวให้น้อง แนะนำตัวก่อนนะคะ โอเคตากล้องมาแล้วนะคะ เชิญแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ ชื่อข้าวปุ้นค่ะ มาแต่โรงเรียนสมาธิขาศีรษะอโศกค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้ข้าวปุ้นมาช่วยพวกพี่ทำอะไรหรือว่าเราทำอะไรกันบ้างเอ่ยเดี๋ยวเล่าให้ทุกคนฟังเลย
รถค่ะพี่ ก็มาใส่ปุ๋ยค่ะ แล้วก็ มา
หลบรถหลบรถ
เก็บไม้ค่ะ ตอนเช้าก็เก็บไม้ค่ะ ตอนบ่ายก็ใส่ปุ๋ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
โอเค เรารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาช่วยพวกพี่ทำหรือว่าเราแบบเราเป็นเด็กศีรษะใช่ไหมแล้วเราก็มาแบบมาช่วยบ้านเราเนี่ยแล้วเราแบบมีความยินดียังไงเอ่ยหรือว่าเรามีความประทับใจยังไงบ้าง
ก็ รู้สึกว่าสนุกมากค่ะ เพราะว่าเป็นปีแรกที่มาช่วยที่นี่ทำก็
อ๋อ
รู้สึกว่า มีเพื่อนเยอะค่ะ ก็รู้สึกอบอุ่นดีค่ะ
โอเค ค่ะ โอเค ขอบคุณข้าวปุ้นมากนะ เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศกันเลยดีกว่านะคะ โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปลงปุ๋ยกันเลย
ข่าวมาแล้ว ไปเอาปุ๋ยผง
นี่นะคะเป็นบรรยากาศที่วุ่นวายดีค่ะโอเคระหว่างที่เราอยู่ในรถกันโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนักเรียนสัมมาสิกขาทุกๆหลายคนแล้วนะคะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์ท่านมือบ้านเลยดีกว่าค่ะว่าท่านเป็นผู้ดูแลฐานการนี้แล้วท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างนมัสการนะคะท่านแม่ท่านรู้สึกยังไงบ้างคะในวันนี้
วันนี้รู้สึกประทับใจมากเลยนะที่ เป็นโอกาสดีที่นักเรียนศีรษะอโศกกับนักเรียนสมศิขาราชนีอโศกเนี่ยได้ทำงานร่วมกันนะ งานที่เราทำอยู่ขณะนี้ก็คือใส่ปุ๋ยเม็ดในโรงแปลงที่เราทำเสร็จหมดแล้วอันนี้ลูกชายไปเอาพวกมาก่อนนะลูกชายเอ้ย นะครับนะไปเอาพวกมาให้หมดเลยพวกมีกี่อันมาให้หมดเลยครับ นะครับนะและขณะนี้เนี่ยเราก็ยังไปเอาปุ๋ยผงนะครับ นะว่าปุ๋ยเม็ดเนี่ยเราใส่ครบหมดแล้วนะเราจะเอาปุ๋ยผงเนี่ยใส่หน้าแปลงต่อนะครับ และขณะนี้เป็นช่วงที่เรากำลังปฏิบัติงาน ในการทำงานอยู่นะฮะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างบ้านราชเมืองเรือกับศีรษะอโศกมีพวกหมดยังพวกใส่สองอันเลยครับลูก โอเคโอเคพวกสองอันเลยเนี่ยสองอันนี้ช้ามากเลยนะฮะ โอเคโอเคนะ เอาไปเลยฮะไปลงปุ๋ยครับผมไป
เราจะไปลงปุ๋ยกันใช่ไหม
ขณะนี้เราจะไปลงปุ๋ยแห่งชาตินะครับไม่ใช่ลงปุ๋ยของชีวิต นะ ไปลงปุ๋ยของชีวิตนะเพื่อเอาปุ๋ยผงมานะครับนะ ก็คาดว่า อาจจะยังไม่เสร็จทีเดียว นะแต่ว่าเราก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดนะเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นยามเย็นนะประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆเนี่ย แดดมันกำลังพอดีพอดีเหมาะกับการที่เราทำงานอย่างมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะร่วมไม้ร่วมมือกันนะฮะ ระหว่างที่ศีรษะอโศกบ้านราชเมืองเรือ และก็เย่ทำกลุ่มสีโคตบูรณ์นะในการที่เราจะปลูกแตงโม ให้เต็มพื้นที่ที่เราเห็นอยู่ในบริเวณนี้นะฮะ ไม่น่าจะต่ำกว่า 20 ไร่นะฮะเท่าทอดูด้วยสายตานี้นะฮะนะ เราก็จะทำด้วยความปฏิยินดีฮะเพราะว่า งานไหนเราจะมีการร่วมกันฮะระหว่างศีรษะอโศกกับบ้านราชเมืองเรือนะฮะก็ขอยกติเพียงเท่านี้ก่อนนะเพราะว่ารถมันสายโค้งมากเลยทีเดียว โอเค
ค่ะหลังจากที่ท่านพูดไปแล้วนะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้กันค่ะว่าเรากำลังจะไปที่โรงปุ๋ยพลังชีวิตนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็สู้ชีวิตจริง ๆ ค่ะ เดี๋ยวเราเติมพลังชีวิตกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพักก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงปุ๋ยพลังชีวิตแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็น้องๆเนี่ยกำลังขนปุ๋ยกันอยู่เลยค่ะ แล้วภาพข้างหลังของหนูนะคะ ก็เป็นการ ตักปุ๋ยของน้องๆสัมมาสิกขาราชธานีอโศกแล้วก็บวรศีรษะอโศกค่ะนี่นะคะ ก็มีทั้งนักเรียนทั้งสายสามัญแล้วก็สายปวชเลยค่ะ สายอาชีวะที่มาช่วยกัน ตักปุ๋ยในวันนี้นะคะ ปุ๋ยที่เราตักในวันนี้ค่ะ ก็เป็นปุ๋ยผงค่ะ จากโรงปุ๋ยพลังชีวิตของบวรราชธานีอโศกเองค่ะ นี่นะคะ ก็อันนี้ก็พี่ๆเขากำลังตักอยู่นะคะ นี่ภาพอย่างเท่เลยค่ะ นี่นะคะ ก็ บรรยากาศการทำงานในวันนี้ก็คงจะอบอ้าวอยู่ค่ะ อบอ้าวแล้วก็อบอุ่นไปด้วยค่ะ เพราะว่าก็คือทำงานรวมกันนะคะ เยอะๆแล้วก็เราก็ไม่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกันแบบนี้บ่อย ๆ ค่ะ วันนี้ก็ด้วยความเป็นวันบวรด้วยค่ะ แล้วก็เราก็มาช่วยงานนักเรียน สัมมาสิกขาศีรษะค่ะ เพราะว่า จิตนักเรียนศีรษะเนี่ยก็บางคนอย่างที่น้องๆบอกไปว่ามาครั้งแรกด้วยมาช่วยงานบ้านลาดครั้งแรกด้วย แล้วก็คงจะเป็นอะไรที่เป็นความทรงจำที่ดีของกันและกันค่ะ นี่นะคะ ก็มีทั้งการตักปุ๋ยตะกี้แล้วก็การขนปุ๋ยค่ะนี่ค่ะพี่ๆปวชเนี่ยเขาก็กำลังขนปุ๋ยกันอยู่ค่ะ ขึ้นรถแล้วก็เอาไปลงที่สวนที่เรา ขึ้นไปกันตะกี้นะคะส่วนที่เรากำลังจะไปปลูกนะคะ เพื่อเตรียมแปลงเพื่อให้มีจุลินทรีย์อะไรมากขึ้นค่ะ ก็จะได้มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเรา ไปดูอีกด้านหนึ่งเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ด้านนี้ก็จะเป็นนักเรียนศีรษะอโศกค่ะที่มาช่วยงานนะคะ ก็น้องๆก็คงตักกันเสร็จแล้วอยู่นิดนึงค่ะ ก็เลยกำลังขนไปที่นู่นนะคะ บางส่วนก็ยังตักอยู่ ค่ะ นี่นะคะ ก็บรรยากาศก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะเป็นกำลังใจให้นักเรียนสมาชิกขาศีรษะแล้วก็นักเรียนบ้านลาดทุกคนนะคะ พวกหนูก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ